สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ๆและผู้ติดตามที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะครับนะ วันนี้พวกกระผมเบงเฮงปังปังแม่เขี้ยวปีเบ้งปีบอสก็ช่วยกันทำงานว่าจะชาวันนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดพักผ่อนพี่แบงค์ไม่ไปทำงาน เราก็ซื้อก้องกินตั้งแต่หัวเช้าแล้วก็ซื้อ มาทำอาหารเช้ากันนะครับนะมาแลตัวเล็กครับเนี่ย อ๋อมันเป็นกิ้งกากิ้งกือกิ้งอะไรนะ มันเป็นตุ๊กแก อ๋อมันเป็นกิ้งกาอ๋อไม่ใช่ตุ๊กแกหรือกิ้งกาวะเนี่ยโอ้ยไม่ใช่ เป็นอะไรนี่ปีแบงค์เราจำไม่นี่เป็นอะไรนี่
กิ้งก่า
อ๋อกิ้งกาปีแบงค์บอกว่าเป็นกิ้งกา แล้ววันก่อนมันตุ๊กแก ไม่กับกิ้งกามันเหมือนมัน ตาตุ๊กแกมันตัวแดงๆใช่ไหมกิ้งกามันตัวเป็นตัว ไม่ค่อยจำไม่ค่อยเป็น โอเคอ่ะตุ๊กแกกับตัวกิ้งกากับกิ้งกาแล้วนี่มันได้ล่ะนี่ฮะให้เง่งปังๆมาทำอะไรเวลาตรงนี้ เห็นจะชัดมากๆอันนี้ฮะ ไม่เป็นอะไรกิ้งกาหรือว่ากิ้งกาผ้าไม้เล่ ตามหากิ้งกาแล้วนี่เอากิ้งกามันประทับรอยเลยนี่ รอยกิ้งกามันเป็นห้างตัวกิ้งกาเลยนั่นเบอร์มันมาประทับรอยไว้ให้เองเบอร์เอ้ามันมาอยู่ตรงนี้เอง แล้วมันวิ่งเข้าไปป่าได้แล้วอันนี้ โอ้ยยิงปังปังปะตาข้ามมา ย่ำแล้ว ยิงปังปังนี่ ปังปังเฮงเฮง เอาออกไปข้างนอกเร็วๆอย่ามาไว้ในบ้านเอาไปเร็วๆไม่ได้ไว้ในบ้านไม่ได้เอาออกไปข้างนอก แล้วปังปังขึ้นไปเลยได้ตรงนั้นล่ะข้างหน้าต่างอ๋อรู้แล้ว ตอนเย็นแล้วนี่ว่า อ๋อไม่ใช่ตอนเย็นแล้วนี่ครับเร่งพิษเร่งไม่สุภาพก็ตรวจด้วยนะครับ พอดีว่า พูดไม่สุภาพไปนิดนึงพอ เฮงปังปัง เอาออกไปเลยยังอ่ะฮะเฮงปังปัง น้อยอ่ะ เอาออกไปแล้วใช่ไหมอ่ะแล้วนั่นปั่นปื้อแล้วนั้น เราออกละไม้สรุปแล้วออกละไม้เอาออกเร็วเร็ว ต่อเดี๋ยวมันอันตรายแล้วก็สมมติว่ามันตายขึ้นมาเดี๋ยวไม่ปอบลามันมิ่นเข้าใจไหม โอ้ยแม่เขียวไม่ชอบเลยนี่จะให้เฮงๆปังๆเอามาไว้ในบ้านนั้นเข้าใจไหมไอ้นี่มันเป็นสัตว์นอกบ้านแล้วไปเอาเข้ามาในบ้านใส่ อยู่นอกบ้านก็อยู่นอกบ้านไปเลยหลายเยื่อนอกบ้านไม่แค่ไม่หวานเลยแล้วก็ทำเซ็ตใน ไปใน ที่ข้างนอกไม่ต้องเอาหลักเข้ามาในบ้านมาโชว์ผลงานเราไม่แค่ไม่ปลื้มเข้าใจไหมไม่แค่ไม่ปลื้ม แล้วนู่ มองปีแบงกับปีบอสเดี๋ยวนู่นู่แบบตัวโปรดกันนู่ อ๋อตอนเย็นตอนปีแบงกลับจากทำงานแล้วก็ไปซื้อของกินมาอ๋อนู่แล้วก็ตัวโปรดก็เข้ามาแล้วตอนนี้มันเป็นเวลาที่ตอนตี 5ตี 6แล้วไม่ใช่ตี 5ตี 6แล้วตี 6แล้วแต่ว่าแม่เกี้ยวปิดประตูไม่ให้เองกับปังปังออกไป แต่ว่า ปีแบงกับปีบอสไปซื้อของกินเปิดประตูตึ้งกับตัวโปรดก็มาตันที่อ๋อ ปังปังก็จะเงยคอยแร่เลยนะ ตัวโปรดก็ได้ที่หนังลาว แต่แม่เกี้ยวก็ใช้วิธีการลาวเลยหลอกออกไปลาว ของกินนู่นแน่ ไปตาตัวโปรดไปเอาตานี่มันวันเย็นแล้วน้องเฮงกับน้องปังปังเข้าอีเข้าบ้านเข้าชงแล้วตอนเดียวพอออกไปแล้วห้าตัวยากแล้วถึงเวลาแม่เกี้ยวปิดตู้แล้ว ตีออกแวววันเย็นแล้ว นั่นละของกินแม่เกี้ยวก็ให้เตอแล้วเตอก็กินไปอิ่มน้ำสำราญไป แล้วนี่ใส่หลานี่มานอนแบบเอื่อยเฉยละเอยรอยชายอยู่อ๋อมันเป็นเช้าวันรุ่งขึ้นอีกทีนึงแล้วเลยนะ เฮ้ย ทำไมช่วงนี้ปังปังเป็นอะไรซึมเศร้าบันหรือไม่เข้าใจเลย เป็นอะไรซึมซึม ปังปังบอกแม่เขี้ยวว่าทำไม ซึมปันนี้เป็นผอยเลย แล้วนู่แหละแต่นู่เองเย่งเดินเล่นตัวตองแล้ว มันไม่เหมือนกับนิสัยของปังปังเลยก้อนเลยนี่ มันกลับกลายเป็นคนละคนกันเลย และก้อนเบอร์ปังปังไม่ใช่ซึมเศร้าปันนี้ไม่ใช่เหงาหงอยเศร้าส้อยแบบนี้ที่เป็นคนร่าเริงเป็นคนปราดเปรี้ยวเป็นคนที่ว่องไวเป็นคนที่คล่องแคล่ว มีอะไรอ่ะช่วงจังหวะนี้อ่ะฮะ รู้สึกว่า ตาปังปังเป็นลักษณะนิสัยเดียวกับแม่เขี้ยวอัน แม่เขี้ยวว่าแม่เขี้ยวก็ไม่ถึงกับซึมเศร้าเหงาหงอยซึมเศร้าเพราะสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งนะ ปังปังไปแอบมีใจให้กับใครหรือว่าออกหักมาในบอกแม่เขี้ยวติ ไปเที่ยวจากไหนมาแล้วปันปื้อหรือว่าปังปังอย่าบอกนะว่าปังปังอันแอบรักปีตัวโปรด แล้วพอเอ็นปีตัวโปรดสนใจแต่เองเองแล้วปังปังก็เลยซึมเศร้า อย่าบอกนะอย่าบอกนะ แม่พิสูจน์ไม่แล้วนะแม่ปังปังไม่ใช่ตัวโป้นะปังปังเป็นตัวเมียพิสูจน์ไม่แล้วชัดเจนแล้วปีเองเองนู่นตัวโป้แต่ปังปังอันตัวเมีย มันสลับกันได้ปื้อวะ อ๋อแล้วมาบุตรจาไม่สุภาพบีบลาวโอ้ก็โทษทีก็โทษทีครับโอ้แม่เกี้ยวนี่คิดว่า ทำไมป้อมไม่เก่งปังปังนี่ ลืมตัวทุกทีเลย มันผิดตัวโปรนี่ทำไมป้อม
มีพฤติกรรมแต่เปลี่ยนไปแล้วอันนี้แม่เขียว ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้ผมเป็นเพราะว่าปีตัวโปรดไหม ผมไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันเอาผมละล่ะ คือสรุปแล้วอ้อยชัดๆเลยนะครับ ตอนนี้พิสูจน์แล้วว่า เฮงเฮงนั่นคือตัวโป้ ปังปังนั่นคือตัวเมีย ปีตัวโปรดนั่นคือตัวโป้ แล้วก็ตอนนี้คือวัคซีน แล้วก็ยาคุม แม่เขี้ยวจัดการฉีดไอครับเรียบร้อยหมดแล้วตั้งเฮงเฮงตั้งปังปังตั้งวัคซีนตั้งยาคุมเพราะไม่อยากให้มีปัญหาเกิดโรคขึ้นมาอีกต่อเดี๋ยวกลายเป็นปัญหาเรื้อรังอีกไล่เรื่องไล่ราวเพราะว่าตอนนี้เรามาอยู่รวมกันด้วยตั้งหมด5ชีวิต เป็นบ้านตีอยู่หลังเดียวไม่ใช่สองหลังแล้วอยู่ต่างคนอยู่ต่างแมวเพราะฉะนั้นมันอึดอัดข้าวของก็เต็มจะหมดแต่เดี๋ยวมันนี่รุงรังแล้วคนข้างบ้านก็ไม่ค่อยพอใจเพราะแม่เขี้ยวเลี้ยงแบบอิสระคือไม่ถึงว่ากลางวัน ช่วงเช้าจนถึงประมาณ 5-6 โมงแม่เขี้ยวก็จะปล่อยให้อยู่ปล่อยในบริเวณบ้านเพราะรู้ว่าช่วงจังหวะนี้มันเป็นฤดูร้อนปังปังกับเฮงเฮงจะไม่ค่อยไปไหนจะอยู่แต่บ้านส่วนมากหรือถ้าเป็นดูฝนก็ตามแต่เป็นเฮงเฮงกับปังปังกลัวตกฝนก็จะอยู่ในบริเวณบ้านจะไม่ไปไหนอยู่ในบ้านจะส่วนมาก แต่พอช่วงจังหวะตอนเย็นเท่านั้นแหละประมาณตี 5 ตี 6นี่ ตาว่าเปิดตู้หรือว่าปล่อยไอ้เฮงๆปังๆอยู่ข้างนอกไม่นาน ห้าตัวยากที่นี่
เฮ้ยทำไมไม่สนใจผมเลยอันนี้ผมมานั่งเฝ้าเลยแต่นี้ดอกไม้ดอกสีชมพูผมมานั่งเฝ้าเพื่อให้ใครสักคนมาเห็นใจผมมานั่งเฝ้าดอกสีชมพูจ้องคนนี้เป็นเปื้อนี่ โดยเฉพาะปังปังอ่ะทำไมเป็นอะไรอ่ะนะน้องทำไมน้องมองผมแบบสายตาแบบนั้นนะน้องฮะ น้องคิดอะไรกับผมอยู่ไหมอ่ะ พอตั้งแต่รู้ตัวน้องเป็นตัวเมียน้องรู้สึกว่าน้องพฤติกรรมแปลกไปอ่ะ
น้องไม่เป็นคนที่ร่าเริงเหมือนแต่ก่อนตอนสมัยว่าน้องเป็นผู้ชายอ่ะ พอน้องเริ่มเป็นสาวแล้วรู้สึกว่าน้องเริ่มทำตากุลิบกุลิบใส่พี่ แล้วมองพี่ด้วยสายตาแปลกๆ หรือว่าน้องมีอะไรคิดอะไรกับพี่มั่งไหมอ่ะ แต่พี่ก็บ่คิดกับน้องเป็นแค่น้องแมวตัวหนึ่งเท่านั้นแหละน้องเออ แต่ความผูกพันมีพี่ก็มีให้กับน้องเสมอแหละนะ พี่ก็รักน้องในฐานะเป็นน้องแมวอะไรนะ ส่วนเฮงเฮงพี่ก็ผูกพันในฐานะน้องแมวเหมือนกัน น่าจะเป็นน้องชายของพี่ในสมัยอดีตชาติที่ผ่านมาเฮงเฮงอะนะ เพราะว่าพี่ก็มีความผูกพันกับเฮงเฮงเป็นพิเศษ ก็ไม่คิดอะไรมากไปกว่าเป็นน้องทรงน้องชายคนหนึ่งเท่านั้นแหละนะครับนะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากๆ สำหรับกำลังใจที่ให้พวกผมตลอดมานะครับนะ วันนี้ก็ขอบคุณมาก สวัสดีครับ